ดีครับพ่อแม่พี่น้องมาอีกแล้วมาอีกแล้วอยู่กับผม ต.เจริญทรัพย์รับถมที่อีกเนาะครับ เช่นเคย คือเก่าคือเดิมครับ มื้อนี้มาเกี่ยวข้าวอีกคือเก่าครับ มาสองครับ มื้อนี้มาสอง อย่าถามสี่เด้อครับ มาแค่สองครับ คนขับสองครับ มื้อนี้จวดครับ มื้อนี้ฮอดตี 4 ครับ เพิ่นว่าจวดจวด เป็นไหนเป็นไหน จวดบ่ เอ้ ไปแล้วครับ โอ้ ลงทุนถ่ายเบิ่งเนาะครับ เก็บข้าวล้ม อาจารย์ ฝีมืออาจารย์ครับ คนอาจารย์ผู้นี้แหละครับ เป็นผู้สอนผมขับรถเกี่ยวเนาะครับ เร่งดันขนาดเนาะอาจารย์เอ้ย รถใหม่ ใหม่แกะกล่องเลยครับคันนี้ เฮาก็เฮ็ดงานได้ 10 กว่ามื้อเองครับ พู้นน่ะ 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 แล่นนำก็สิบ่ทัน โอ้ย ใจเย็นเด้อหัวหน้า หาแน่ โอ้ จวดขนาด เอิ้นเพิ่นมาซอยเนาะครับ เฮ็ดดี เฮ็ดดีจังบักสัง ทีมงาน ทีมงาน เฮ็ดไหนก็ ฮะ บ่ โอ้ ทีมงานนี่สุดยอดขนาดเนาะ โอ้ย พู้นเขาอยู่เทิงกระแทกกะเกี่ยวให้ครับผม นั่นๆๆ ของเขาเจ้าก็อีกคันหนึ่งครับ โอ้ ของเขาเจ้าก็ใหม่เอี่ยมคือกันตัวนี่
ครับ ทำไมครับ
บ่ คนขับก็ใหม่ อ้าว คนเฮามันต้องมีใหม่มีเก่าคือกันล่ะครับ แน่ ลืมเบิ่งรถเจ้าของแล่นไปฮอดพุ้นแล้ว โอ้ย น้ำ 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 ฮะ เออ โพดพะโล้นะให้หน้าพุ้นนะ แล่นนำก็บ่ทัน เมื่อยเบิดแล้ว โอ้ย พุ้น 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 อ้าว คือเฮ็ดแนวนั้นบาดนี้ โอ้ เดืองับ เดืองับ เดืองับครับ ได้ช็อตเด็ด โอ้ ฝีมือ เอา ถ่าแน่ ถ่าแน่ เบิดไวแล้วบ่ แล่นไวๆ เอาไวกว่านี้ จังบักสังเฮ็ดดีขนาดครับ โอ้ย เมื่อยเลยพี่น้องเอ้ย เมื่อย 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 กูน่าให้หน้า ให้บางอย่างนิดนึง ทางเขาเจ้าก็เกี่ยวท่งข้างคือกันเนาะครับเนาะ รถส่งสีใหม่ๆ คือกันอยู่ครับ ท่งนั่นก็ได้ ฮะ แล่น แล่น แล่นไปไส โอ้ย ไกลโพด ไฮ่นี่สิอยู่ประมาณ 2 ไร่ปลายครับ หน้าไฮ่นี่ใหญ่หลาย นี่ครับ เพิ่นดันเข้าร่มครับ ล้มแน่บ่ล้มแน่ดันเลยครับว่าซั่น ฝีมือขนาดครับอาจารย์ผม โอ้ ท่าคักแน่นอนครับ รถใหม่ครับ แกะกล่องเลยครับ บ่ทันได้เฮ็ดหยังครับ เดิมๆ ครับ แต่ว่าดันอย่างเดียวครับ เพิ่มเติมคือตึงแค่สายพาน มันว่า มีสูตรครับ มีสูตร ข้าวก็บ่ถือว่าบางนะครับพี่น้อง ข้าวหนาอยู่เด้ครับพุ้น ข้าวบักหนาเลยครับ ดันได้แบบเต็มๆ ไปเลย <coughs> บ่ได้เฮ็ดหยังเพิ่มเติมครับ รถคันนี้มาจากศูนย์ก็มาแค่เข่งสายพานอย่างเดียวนะครับ ตึงสายพานให้รับกับข้าวครับ บ่ให้สายพานเพิ่นหย่อน บ่ให้สายพานเพิ่นฟรีเนาะ นี่ครับ ช่วงนั้นก็ข้าวบางแน่เนาะครับเนาะ มาช่วงนี้อยากหนา ข้าวแบบหนาเลยครับช่วงนี้ นี่ครับ ได้บ่เนาะ โอ้ โอ้ เร่งใส่เลย อ๋อ มาดันเข้าร่มครับ ดันเข้าร่ม ดัน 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 เฮ็ดดีจังบักสัง <laughs> ยอดขนาดครับอาจารย์ โอ้ สไลด์บ่อยู่เลย โอ้ อ้าว ไปจังได๋บาดนี่ มนรถอุ้มเด้อพุ้นนะ โอ้ย พาไปเลยๆ บาดนี่ ตายละ โอ้ ข้าวอยากขาดแน่เนาะครับ มีใบมีดบ่ทันคมว่าซั่น เดี๋ยวครับ เก็บภาพบรรยากาศการเก็บเกี่ยวของท่งไฮ่ท่งนามาให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะครับ จั่งใดก็ฝากรับชมรับติดตามแหน่เด้อครับผม สวัสดีครับ